สวัสดีครับพบกับผม Batsmith กับเกม Tower of Fantasy นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเสนอวิธีการฟาร์มน้ำผึ้งและฟาร์มบัวหิมะของผมนะครับ เพื่อที่จะนำไป craft อาหารยอดฮิตนั่นก็คือซุปบัวหิมะนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็ให้ไปฟาร์มวัตถุดิบมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างครั้งแรกนะครับ โดยที่ใส่บัวหิมะไปหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เหลือก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะครับ ยัดไปให้โอกาสสำเร็จนะครับ ให้มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราจะได้ซุปบัวหิมะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการฟาร์มน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ค่อนข้างจะเกิดปัญหานะครับว่าหายังไงนะครับ มีเว็บนะครับที่สามารถบอกตำแหน่งวัตถุดิบหลายๆอย่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สะดวกวิ่งฟาร์มเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ดู map ไม่ค่อยเป็นแล้วก็เดินไม่ค่อยถูกนะครับ วิธีของผมนะครับที่ใช้ฟาร์มนะครับ ผมจะ warp ไปยังเมืองนะครับแอสตานะครับ ทางซ้ายสุดนะครับ อ่า warp ไปเลยแล้วกันนะครับผม เมื่อเรามาถึงแอสตานะครับ ใน warp ซ้ายสุดนะครับ เราหันขวานิดเดียวครับ ก็จะเจอรังผึ้งเลยนะครับ ตรงนี้นะ รังผึ้งนะครับ จะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ ผมจะใช้ missile นะครับ ที่ผมเซตไว้ตรงเลขสองเนี่ยนะครับ เป็นการนับ cooldown ในการเกิดของรังผึ้งนะครับ ฟาร์มหนึ่งครั้งนะครับ จะ drop นะครับ รังผึ้ง หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะครับ สำหรับคนที่จะฟาร์มแบบผมนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งนาทีเนี่ยจะฟาร์มได้อย่างที่ผมบอกครับ หนึ่งถึงสาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่สามารถอยู่หน้าจอได้นะครับ ก็คือเปิดตัวทิ้งไว้นะครับ ตั้งระยะเวลา cooldown หกสิบ วิ เห็น cooldown จบเสร็จปุ๊บก็มากดคลิก สองสาม ครั้งก็สามารถฟาร์มได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็เปิดฟาร์มไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูหนังไปด้วยเล่นเกมอื่นไปด้วย หรือว่าจะทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนไม่สะดวกในการนั่งรอนะครับ อยากที่จะไวๆกว่าผม ก็สามารถวิ่งฟาร์มตาม map ได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปฟาร์มบัวหิมะกันนะครับ ซึ่งบัวหิมะนะครับ จะเกิดบริเวณโซนทุ่งหิมะโวลันเท่านั้นนะครับ จุดที่ผมแนะนำให้ไปนะครับ ก็จะมีอยู่สามจุดนะครับ ก็คือเป็นหอคอยนะครับ ด้านขวานะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ ที่เป็นเกาะตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงหอคอยโดยรอบๆเนี่ย บัวหิมะจะเกิด เจ็ดถึงแปด จุดด้วยกันนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย ตามแมปหรือว่าแผนที่นะครับ จากเว็บที่ผมอ้างอิงนะครับ จะมีบัวหิมะเกิดทั้งหมด ห้า จุดนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ ทางนี้นะฮะ ผมก็จะเก็บอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด จุดนะครับ เราไปดูแล้วกันนะครับ ว่าผมวิ่งหนึ่งรอบเนี่ย ผมจะได้บัวหิมะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ว้าไปเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกในเมืองหิมะนะครับของผมนะครับ ผมจะหันขวามานิดนึงนะครับ แล้วผมก็กระโดดลงไปนะ แล้วก็ทำการ landing ลงไปนะครับ จะเจอบัวหิมะนะครับ ดอกแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมมีบัวหิมะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่า ณ ตอนนี้นะครับ ผมมีบัวหิมะอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ผมก็จะเริ่มเก็บจากดอกนี้นะครับ แล้วผมก็จะวนไปทางซ้ายมือนะครับ ของหอคอยนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาเลยเนาะโอเคครับผม จุดแรกนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเช็คกันครับผม ว่าได้ทั้งหมดกี่ดอกนะครับ จาก ยี่สิบเจ็ด ดอกนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสาม ดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้จริงๆแล้วมีถึงประมาณ แปด จุดนะครับ แต่บางครั้งผมก็เก็บได้ประมาณนี้ครับ หกถึงเจ็ด จุดนะครับ เราไปต่อกันที่จุดที่สองกันเลยแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมตาเซอร์เองหรือว่ายังไงนะครับ อ่ะ เราก็ได้เพิ่มอีก สาม ดอกนะครับ ต่อเนื่องกันที่จุดที่สามครับผมโอเคครับผม เรามาเช็คกันดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าผมวิ่งทั้งหมดหนึ่งรอบนะครับ รวมๆแล้วได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับจุดที่สามนะครับ จาก สามสิบหก นะครับ ผมก็ <laughs> ขึ้นมา สี่สิบหก นะครับ หนึ่งรอบนะครับ จะได้ประมาณ สิบ กว่าชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆตาดีกว่าผมเนี่ย ก็สามารถได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ สามารถย้าย channel ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเก็บ channel นี้ครบแล้วนะครับ แล้วเราย้ายอีก channel นึงเนี่ย เราสามารถเก็บใหม่ได้นะครับ ส่วนผสมของซุปบัวหิมะนะครับ ใช้น้ำผึ้งนะครับ สองชิ้นนะครับ บวกกับบัวหิมะนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ในการทำซุปบัวหิมะ หนึ่งชิ้นนะครับ จบไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการฟาร์มน้ำผึ้งและบัวหิมะของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ